พลังข้าวเหนียวคือเก้า มาขับขี่ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องที่กำลังเดินทางกลับบ้านกัน ห่วงก็ให้พักรถ พักคนพร้อมบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องรีบนะพี่น้องนะ ขับขี่ปลอดภัย มาเสร็จแล้วเบาหยอเด้อ นี่กลับบ้านปีใหม่นี่ ต้องจัดนะพี่น้องนะเมนูนี่ต้อง ต้องจัดนะ <laughs> อืม อืม ขมลำ ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ อืม โอ้ครับ เมนูดิบนี่ก็โดนๆกินเถอะพี่น้องบ่ได้กินบ่อยนะ อืม อืม อืมครับ อืม อืมหอม อืม คันสมัยตอนยังน้อยๆพี่น้องไอ้คิดคิดฮอดสมัยตอน ตอนน้อยๆเนาะ ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งกับตับเนี่ยโอ้ย ตับปิ้งเนี่ย ที่หนึ่งเลย อืมครับ ช่วงนี้ผักอะ ผักก็หามาหลายบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน ผักแพง ผักแพงกว่าเนื้อไก่ อากาศหนาวผักนี่จะแพงเลย อืม ขมลำ พริกนี่ พริกนี่บ่หยอไปบ่เป็นพริก เป็นพริกแบบทอดนะพี่น้องนะบ่หยอว่ามันหอมดี ก็แล้วแต่คนมักเนาะ อืม ครับ พี่น้องที่คอย เมนูผัดเผ็ด ปลาดุกผัดเผ็ดปลาไหล บ่หยอทำให้ดูหน่อยว่าซั่น ถ้ามื้อนี้มันอากาศดีมีเวลาบ่หยอสิเฮ็ดให้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าเฮ็ดอยู่ครัวนี่เฮ็ดบ่ได้ในครัวเพราะว่า พนักงานหลายพี่น้องเอ้ย มันเป็นครัวรวมใหญ่ ท่านมีแดดออกฝาเปิดในจังน้อย เบิ่งอยู่ที่อากาศผมนะพี่น้องนะ ว่าสิเฮ็ดได้อยู่บ่ อืม อืม รสจัด เมื่อวานนี้รถไทยมา ได้เนื้อมา แพ็คหนึ่งโอ้คัก เนื้อสดดี อืม